เข้าใจเด็ก สะท้อนมุมมองความคิดเยาวชน เพื่อเป็นกลไกในการพัฒนา แก้ไขปัญหา และส่งเสริมการมีส่วนร่วมด้านเด็กและเยาวชนในพื้นที่ กับรายการคลับใสวัยซน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ เพราะได้ที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว แค่หันมามองอยู่ไม่ไกล Just look around you. Oh baby ก็เหมือนว่าฉันจะลืมหายใจ ยิ่งเธอเข้ามา ยิ่งใกล้เท่าไหร ก็เหมือนฉันจะได้ยินหัวใจฉันสั่น เพียงพบเธอก็ทำให้ดีทั้งวัน ในทุกๆความเป็นเธอนั้นทำฉันไม่หวั่นไหวแค่คิดถึงเพียงรอยยิ้มเธอนั้นก็อุ่นไปทั้งใจ จะเก็บเธอเอาไว้ที่ไหนไม่พบเจอใคร ไม่ยอมให้ใครได้มองเธอ ไม่อยากให้เธอนั้นมองใคร เพราะเธอมีใครไม่คิดกับเธอเช่นเดียวกันกับฉัน ฉันเองคงทนไม่ไหวแบบนั้น Oh I would cry แต่จะไม่ทำให้เธอนั้นหวั่นไหว Just one thing would you mind อยากขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้น แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ เพราะที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว แค่หันมามองอยู่ไม่ไกล Just look around you. Oh baby จะเก็บเธอเอาไว้ที่ไหน ไม่พบเจอใคร ไม่ยอมให้ใครได้มองเธอ ไม่อยากให้เธอนั้นมองใคร เพราะเธอมีใคร ไม่คิดกับเธอเช่นเดียวกันกับฉัน ฉันเองคงทนไม่ไหวแบบนั้น Oh I would cry แต่จะไม่ทำให้เธอนั้นหวั่นไหว Just one thing what you mind อยากขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine ก็แค่กลัวเธอไปรักใคร เพราะที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว แค่หันมามองอยู่ไม่ไกล Just look around you Oh baby ลองหันมามองคนไม่ไกล Just let me love you.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังและน้องๆทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของรายการคลับใสวัยซนไทยแลนด์ยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติด ทางสวทสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz นะคะ พี่แพรรี่ค่ะสโรชางาสงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ อาจจะฟังดูแปลกหูไปสักหน่อยนะคะ ปกติแล้วพี่แพรรี่ก็ไม่ได้มาเป็นผู้ดำเนินรายการในรายการนี้ แต่ว่าในช่วงของรายการคลับใสวัยซน 4เรียกว่าเป็น 4 ตอนพิเศษดีกว่านะคะ ในช่วง 4 สัปดาห์นับจากนี้ไป พี่แพรรี่ก็จะขออนุญาตรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับน้องๆสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ประเด็นของเด็กกับยาเสพติด เรื่องของกีฬาป้องกันยาเสพติด แล้วก็ต่างๆนานามากมายเลย ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่ารายการของเราในช่วง 4 สัปดาห์นี้ก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชน ผู้ใช้แรงงานแล้วก็ประชาชนให้ได้รับข้อมูลข่าวสารแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมไปถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบทลงโทษ กระบวนการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพ การป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา โรงงานหมู่บ้านชุมชน แนวทางการปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็มีในส่วนของการชี้ให้เห็นโทษของยาเสพติดที่มีผลกระทบต่อตนเองครอบครัวแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ในส่วนของสถานที่บำบัดอาการของผู้เสพยาเสพติดด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะ ครอบคลุมทุกมิติของเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดกันเลยทีเดียว แต่ว่าในวันนี้นะคะ ทางรายการของเราจะได้มีการ นำเสนอหรือว่าพูดคุยกันในเรื่องราวของเด็กกับยาเสพติดซึ่งพี่แพรรี่ก็บอกไปแล้วว่าในวันนี้เราจะมีน้องๆจากสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีมาร่วมพูดคุยกันในประเด็นนี้ด้วยนะแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักฟังเพลงเพราะๆกันสักครู่นะคะถ้าอยากรู้ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้จะไม่มีเข้าใจ ในรอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม ก็เพิ่งเข้าใจกับคำว่าละลาย ใจบางเหมือนจะตายก็เพราะคุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม ทำไม damage รุนแรงขนาดเนี้ยน่ารักเกินต้านทำอะไรก็ดูดีไม่เคยแผ่วเลยหยุดลงไม่ได้สักทีก็คุณมาทำให้ผมนั้นคลั่งรักก็คุณนั่นแหละที่น่ารักไม่หยุดพักคิดถึงคุณแทบบ้าและยังไม่เข้าใจว่านี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม โอ้โอ้ อยู่น่ารักสักวันจะไได้ไหม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคลับสายวัยซนไทยแลนด์ยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติด ทางสวทสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ฟังคะน้องๆคะในปัจจุบันเนี่ยมีผู้ติดยาเสพติดเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนก็จะติดยาเสพติดมากกว่ากลุ่มคนกลุ่มอื่น และที่น่าเป็นห่วงนะคะก็กำลังแพร่ระบาดสู่น้องๆนักเรียนวัยเพียงแค่9ขวบ10ขวบเท่านั้นเอง ซึ่งปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาที่เป็นภัยร้ายแรงต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตนอกจากนี้นะคะก็ยังส่งผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจแล้วก็บั่นทอนความเจริญของประเทศชาติด้วย มีคำกล่าวที่ว่าหากประเทศใดมีประชาชนติดยาเสพติดจำนวนมากก็ไม่สามารถพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองได้นั่นเองค่ะ ซึ่งตามที่ติดค้างกับคุณผู้ฟังและน้องๆเอาไว้ในช่วงที่แล้วที่พี่แพรรี่ได้เกริ่นนำไปว่าวันนี้ทางรายการจะมีการพูดคุยกันในเรื่องราวของเด็กกับยาเสพติดซึ่งพี่แพรรี่เนี่ยไม่ได้มาพูดคุยคนเดียวนะคะมาพร้อมกับน้องจากสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพงษ์ดำดี ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรี ชื่อเล่นชื่อไกด์ครับ
ค่ะในช่วงที่แล้วนะคะพี่แพรได้เกริ่นนำให้กับน้องๆที่กำลังรับฟังรายการของเรากันอยู่ทางบ้านไปแล้วนะคะว่าในวันนี้เรื่องราวที่น้องไกด์จะได้นำมาพูดคุยกันในรายการเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของภาพรวมของเด็กกับยาเสพติดเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพี่แพรจะให้น้องไกด์ได้เล่าให้พวกเราได้ฟังดีกว่าว่าเรื่องราวมีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับ ประเภทของสารเสพติดกันก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับประเภทของสารเสพติดนะครับ แบ่งได้ออกเป็น 4 ประเภทดังนี้ครับ 1. ออกฤทธิ์กดประสาทครับ เช่น ฝิ่น มอร์ฟีน เฮโรอีน เหล้าแห้ง หรือโซโคบาน ทำให้ประสาทมึนชา สมองอารมณ์จิตใจเฉื่อยช้าครับ
ค่ะ
2. ออกฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทครับ เช่น แอมเฟตามีน กระท่อม โคเคน พวกยาม้า ยาขยัน กระตุ้นเร่งประสาททำให้เกิดนิ่ว ตื่นตัว กระวนกระวาย ประสาทไหวตัวอยู่เสมอ 3. ออกฤทธิ์หลอนประสาท เช่น LSD ทำให้เกิดประสาทหลอน เห็นภาพผิดปกติ ไปจากปกติ 4. ออกฤทธิ์ผสมผสานกัน ทั้งกดประสาท กระตุ้นประสาท และหลอนประสาท เช่น กัญชาครับ
ก็คือเรียกได้ว่ายาเสพติดแต่ละประเภทเนี่ยก็จะออกฤทธิ์แตกต่างกันออกไปนี่เองแล้วในส่วนของอาการของเด็กที่ติดยาเสพติดล่ะคะเราจะมีวิธีการสังเกตได้อย่างไรบ้างว่าเด็กคนนี้เด็กคนโน้นเด็กคนนั้นอาจจะมีอาการของการติดยาเสพติด
ครับสำหรับเด็กที่ติดยาเสพติดนะครับ จะมีลักษณะอาการที่สังเกตเห็นได้หลายชนิดครับ ทั้งด้านร่างกายพฤติกรรม ซึ่งแสดงออกดังนี้ครับ ผอมซีดครับ สุขภาพทรุดโทรม ความประพฤติเปลี่ยนไป
อืม ค่ะ
ไม่มีวินัยในตนเอง เจ้าอารมณ์ผิดปกติ ชอบแยกตัวอยู่คนเดียว ใช้เงินเปลืองผิดปกติ มีหนี้สิน บางครั้งอาจมีพฤติกรรมการขโมย สวมแว่นกันแดดตลอดเวลา เพื่อซ่อนแก้วตาที่วาว เบิกกว้างหรือริบหรี่ครับ
ค่ะ
ใส่เสื้อแขนยาวตลอดเวลา เพื่อปกปิดรอยเข็มที่ฉีดยา ถ้าอยู่ในห้องเรียนก็จะ ง่วงเหงาหาวนอน ตาหรี่เพราะสู้แสงไม่ได้ เรียนหนังสือไม่รู้เรื่องครับ
อืมก็เป็นอาการที่เราสามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะแล้วในส่วนของ สาเหตุน้องไกด์คิดว่าสาเหตุของการที่เด็กติดยาเสพติดเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุคะ
ครับสำหรับสาเหตุของการติดยาเสพติดนะครับแบ่งได้3ด้านครับ ด้านแรกนะครับคือด้านร่างกายครับอาจเป็นการซื้อสารเสพติดด้วยตนเองเนื่องจากมีอาการเจ็บปวดทางร่างกายเช่นการประสบอุบัติเหตุ คุณหมอให้ยาระงับแก้ปวดอยู่ชั่วขณะหนึ่ง และภายหลังได้ใช้ยาโดยไม่ปรึกษาคุณหมอและทำให้เกิด
อืม
การติดยาโดยไม่ได้ตั้งใจครับ
ค่ะ
ด้านที่2นะครับคือด้านจิตใจครับ อาจเกิดจากบุคลิกภาพที่ผิดปกติเช่น การต่อต้านสังคมก้าวร้าวหรือมีความกังวล หวาดกลัวมีอาการนอนไม่หลับมักใช้สารเสพติดระงับความรู้สึก จึงทำให้ติดได้อาการเหล่านี้มักเกิดจากสภาพครอบครัวแตกแยก เด็กขาดความอบอุ่นหรือเด็กในครอบครัวติดสารเสพติดครับ
ค่ะ
และด้านสุดท้ายนะครับคือด้านสังคมครับเช่นการถูกเพื่อนชวนอยากลองหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ใกล้ชิดกับคนที่ติดสารเสพติดครับ
อืมก็เรียกได้ว่ามี มากมายหลากหลายปัจจัยเลยนะคะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กเนี่ยติดยาเสพติดเอาละค่ะเดี๋ยวพี่แพรว่าช่วงนี้เนี่ยเราไปพักฟังเพลงเพราะๆให้ผ่อนคลายกันสักครู่ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวในช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อในเรื่องราวของโทษแล้วก็วิธีการแก้ไขสำหรับที่เด็กติดสำหรับเด็กที่ติดยาเสพติดกันต่อค่ะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
เธอ กินอะไรถึงได้น่ารักขนาดนี้ ทำไมยิ้มเธอได้ต่อใจซะเหลือเกินก็เขินเลย เธอ ทำอะไรถึงได้ดูดีขนาดนี้ แค่เธอหันมาก็ใจชาแทบละลาย ไม่ไหวเลย หาทางไม่เจอ หลงเธอไปแล้ว แล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มี ใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง ที่ยังไม่มีเจ้าของก็ขอจองไว้ได้ไหมเธอน่ะเป็นหวัดหรอทำไมฉันติดได้ไง I have ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไอจามันไม่ดีงั้นขอไอจีแทนได้ไหม หาทางไม่เจอหลงเธอ ไปแล้วแล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง ชาดาดาดาชาดาชาดาดา หาทางไม่เจอ หลงเธอ ไปแล้วแล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง ขอจอง ชาดาชาชาดาชาดาชาก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง ทนไม่ไหวต้องขอจอง
ช่วงสุดท้ายของรายการนี้นะคะ เราจะกลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของโทษ แล้วก็วิธีการแก้ไขสำหรับเด็กที่ติดยาเสพติดกันต่อค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องไกด์เนี่ยได้เล่าถึงโทษของการติดยาเสพติดก่อนก็แล้วกัน เชิญน้องไกด์ค่ะ
ครับสำหรับโทษต่อร่างกายและจิตใจนะครับยาเสพติดเนี่ยจะทำลายประสาทสมองทำให้ขาดสติเสียบุคลิกภาพพิษยาจะทำลายอวัยวะต่างๆให้เสื่อมลงมีโรคแทรกซ้อนได้ง่ายครับ
ค่ะ
โทษต่อครอบครัวนะครับก็อาจนำมาสู่ภัยทางครอบครัวได้ครับ เนื่องจากการขาดสติครับตามที่เราเห็นอยู่ในข่าวบ่อยครั้งนะครับ โทษต่อสังคมครับ คือมีโอกาสเป็นอาชญากรประเภทลักขโมยได้ง่าย เนื่องจากมีรายจ่ายสูง และโทษต่อส่วนรวมและประเทศชาตินะครับ คือชุมชนและประเทศชาตินะครับ จะต้องเพิ่มงบประมาณของประเทศในการป้องกันและปราบปราม และบำบัดรักษา ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและวัฒนธรรมประเทศได้ครับ
แล้วในส่วนของวิธีการแก้ไขสำหรับเด็กที่ติดยาเสพติดไปแล้วล่ะคะจะมีวิธีการแก้ไขได้อย่างไรบ้าง
ครับ เด็กติดยาเสพติดนะครับ ต้องการกำลังใจจากผู้ปกครองและครูเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผู้ปกครองและครูล้วนมีส่วนสำคัญในการช่วยเด็กของตนเอง ให้หายจากการติดยาเสพติด อาจจะสร้างบรรยากาศในครอบครัวให้มีความสุข จะทำให้เด็กนั้นมีความมั่นคงทางจิตใจ รู้สึกอบอุ่น ให้ความเป็นกันเองกับเด็กครับ จะทำให้เด็กแน่ใจว่าผู้ใหญ่พยายามที่จะเข้าใจเรา พร้อมที่จะช่วยเหลือ นอกจากนี้ ผมคิดว่าการจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างพลังอารมณ์ เช่น ชมรมกีฬา ชมรมดนตรี ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่จะช่วยให้เด็กนั้นห่างไกลจากสารเสพติดได้ครับ
คุณผู้ฟังคะน้องๆคะการติดยาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมาจากครอบครัวไม่เป็นสุขอาจจะมีความขัดแย้งหรือว่ามีการปล่อยปละละเลยจนทำให้ น้องๆเนี่ยถูกชักจูงไปเสพได้ง่ายนะคะหรือว่าใช้ยาเสพติดเป็นทางออกของชีวิตซึ่งการสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นในครอบครัวเนี่ยก็จะทำให้ความรักความเข้าใจนะคะจะมีแก่เด็กและก็เยาวชนบุตรหลานของท่านนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองท่านใดกำลังฟังอยู่ซึ่งต่างๆเหล่านี้นะคะถ้าเกิดว่าเรามีเหตุผลอย่างเหมาะสมกับน้องๆเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันปัญหาในเรื่องของการที่น้องๆจะไปติดยาเสพติดได้นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ในครอบครัวเท่านั้นคุณครูที่โรงเรียนก็มีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือเด็กถ้าครูให้ความสนใจต่อเด็กบ้างอาจจะมีการทักทายถามไถ่ปัญหาถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะช่วยได้ไม่มากนะคะแต่ว่าคุณครูเนี่ยก็สามารถที่จะแนะนำเด็กแนะนำน้องๆให้เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ซึ่งครูที่เข้าใจและเห็นใจเด็กเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนผู้ใหญ่ในแบบฉบับที่เป็นจริงนะคะเด็กก็จะได้พึ่งพิงและเอาเยี่ยงอย่างนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้รายการคลับไซต์วัยซนไทยแลนด์ยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติดทางสวท.Suphanburi FM 102.25 MHz ที่เป็นรายการพิเศษของเรานะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณน้องไกด์ธีรพงษ์ดำดีนะประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้มาร่วมพูดคุยกับพี่แพรรี่ในวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังแล้วก็น้องๆทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังค่ะในสัปดาห์หน้านะคะพี่แพรรี่แล้วก็น้องไกด์จะมีเรื่องราวอะไรที่จะได้มาร่วมพูดคุยกับคุณผู้ฟังในรายการกันบ้างก็ต้องรอติดตามรับฟังกันได้ในสัปดาห์หน้าวันนี้เราสองคนขออนุญาตอำลาคุณผู้ฟังและน้องๆทางบ้านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนบุหรี่ภัยร้ายที่ใกล้ตัว น้องๆรู้หรือไม่ครับว่าการสูบบุหรี่หนึ่งมวนทำให้ผู้สูบมีอายุสั้นลงถึง 18 นาที นั่นหมายความว่าสูบบุหรี่หนึ่งซองจะทำให้เรามีอายุสั้นลงถึง 6 ชั่วโมง และน้องรู้ไหมครับว่าไอ้เจ้าบุหรี่มวนเล็กๆที่เราเห็นเป็นประจำเนี่ยมีสารพิษอันตรายมากกว่า 4,000 ชนิด และแต่ละชนิดก็ล้วนแต่มีฤทธิ์รุนแรงและให้โทษแก่ร่างกายทั้งสิ้น ซึ่งสารพิษที่สำคัญในการใช้ทำบุหรี่ก็คือนิโคติน ซึ่งเป็นสารกระตุ้นสมองทำให้เราอยากสูบบุหรี่ นอกจากนั้นนิโคตินยังเป็นสารพิษที่มีฤทธิ์ร้ายแรง นิโคตินเพียงแค่ 30 มิลลิกรัม หรือประมาณ 1 เมล็ดถั่ว สามารถทำให้ผู้ใหญ่ร่างกายแข็งแรง 1 คนเสียชีวิตได้ น้องๆรู้ไหมครับว่าในบุหรี่มีนิโคตินอยู่เท่าไหร่ 0.6 ถึง 2.6 มิลลิกรัมต่อมวน นั่นหมายความว่าการสูบบุหรี่ติดต่อกัน 12 มวน ก็สามารถทำให้เราเสียชีวิตได้อย่างไม่ยากเลย และนอกจากนิโคตินแล้ว ยังมีสารพิษที่มีฤทธิ์รุนแรง และเป็นสารที่ทำให้เกิดมะเร็งก็คือทา ทาคือน้ำมันสกัดชนิดหนึ่งที่ได้จากการเผาไหม้ของใบยาสูบ ซึ่งประกอบด้วยสารพิษอีกจำนวนมาก เมื่อสูบบุหรี่ น้ำมันทาที่ได้จากการเผาไหม้ใบยาสูบ จะเข้าไปอยู่บริเวณทางเดินหายใจ หลอดลม และปอด เป็นต้นเหตุของเสมหะ และการไอเรื้อรัง และมะเร็ง นอกจากนิโคตินและทา ซึ่งเป็นสารพิษอันตราย และสารพิษหลักในการผลิตบุหรี่แล้ว ยังคงมีสารพิษอีกจำนวนมาก อาจรวมกันอยู่ภายในมวลบุหรี่ ซึ่งอันตรายไม่แพ้กันเลย บุหรี่นอกจากจะให้โทษกับผู้สูบแล้ว ผู้ที่ไม่ได้สูบก็มีอันตรายไม่แพ้กันหากอยู่ใกล้ๆ หรือสูดดมควันบุหรี่เข้าไป เพราะในควันบุหรี่ที่ถูกพ่นออกมานั้น มีความเข้มข้นของปริมาณสารพิษมากกว่าควันที่ถูกสูดเข้าไปหลายเท่าตัว บุหรี่จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกเสียชีวิต ซึ่งอัตราการเสียชีวิตของผู้ที่สูบบุหรี่ทั่วโลกสูงถึงปีละ 10 ล้านคน มากกว่าการตายจากสงคราม อุบัติเหตุ และโรคอื่นๆทุกโรครวมกันเสียอีก เห็นแบบนี้แล้ว น้องๆยังอยากสูบบุหรี่เพียงเพราะคิดว่ามันเท่ หรือปล่อยใจไปตามคำชักชวนของผู้อื่นอีกเหรอครับ ซึ่งวิธีการป้องกันการสูบบุหรี่ก็ง่ายมาก เริ่มที่ตัวเราต้องไม่ทดลอง และรู้จักที่จะปฏิเสธเมื่อมีคนชักชวนนะครับ และต้องรู้จักออกกำลังกาย หากิจกรรมมาทำเพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อที่เราจะได้ห่างไกลจากบุหรี่นะครับ
ความดีเริ่มต้นที่ความคิด
สิ่งที่ผิดเรารู้อย่านิ่งเฉย
ไม่เสพ
ไม่ซื้อ
รวมพลัง
ร่วมใจ
ขจัดภัยยาเสพติดให้หมดไปจากประเทศไทย
ขจัดภัยยาเสพติดให้หมดไปจากประเทศไทย